5 สูตรตะไคร้บำบัดรักษาได้หลายอาการ 1. แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ใช้ตะไคร้1กำมือหรือ 40-60 กรัม ทุบให้แหลกๆ นำมาต้มกับน้ำประมาณ 2 แก้ว ต้มให้เดือด 4-5 นาที จะดื่มเป็นชาตะไคร้ร้อนๆ ซึ่งอาจเติมน้ำตาลทรายแดงไม่ขัดสีนิดหน่อย พอให้มีรสหวานนิดๆ ให้ดื่มง่ายขึ้น หรือจะแช่ตู้เย็นไว้ดื่มเย็นๆก็ได้ โดยแบ่งดื่มครั้งละครึ่งแก้วหลังอาหาร ช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ดี 2. แก้ไข้ลดความร้อน ใช้ขิงและตะไคร้อย่างละเศษ1/4แก้ว ทุบให้แหลก ต้มกับน้ำสะอาด 3 แก้ว ตั้งไฟอ่อนๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนให้น้ำงวดลงเหลือประมาณ2ใน3ให้นำมาดื่มครั้งละเศษ1/3แก้ว วันละ 3-4 ครั้ง จะช่วยแก้ไข้ได้ แต่กรณีถ้าไข้ขึ้นสูงมาก แนะนำให้ไปพบแพทย์ 3. บรรเทาอาการปวดประจำเดือน ใช้ต้นและรากตะไคร้สด1กำมือ หั่นบางๆ ผึ่งแดดให้แห้ง ใช้ชงกับน้ำร้อนเป็นชาตะไคร้ ดื่มแทนน้ำเปล่าทั้งวัน จะช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้ 4. รักษาอาการขัดเบาหรือปัสสาวะขัด ใช้เหง้าและลำต้นสดหรือแห้ง1กำมือ ถ้าน้ำหนักสดใช้ 40-60 กรัม ถ้าแห้งใช้ 20-30 กรัม ทุบต้มกับน้ำ3แก้ว ต้มให้เดือด 4-5 นาที แบ่งดื่ม3ครั้ง ครั้งละ1ถ้วยชาก่อนอาหาร หรือจะหั่นตะไคร้คั่วด้วยไฟอ่อนๆพอเหลือง ชงด้วยน้ำเดือด ปิดฝาทิ้งไว้ 5-10 นาที ดื่มแต่น้ำ3ครั้ง ครั้งละ1ถ้วยชาก่อนอาหาร ข้อควรระวัง การใช้ตะไคร้ช่วยแก้อาการขัดเบานี้ ห้ามใช้กับคนที่มีอาการบวมน้ำ 5. บำรุงผมสวยด้วยตะไคร้ ใช้ต้นตะไคร้แบบที่นำมาทำต้มยำประมาณ 3-4 ต้น นำมาหั่นฝอย แล้วตำหรือปั่นให้ละเอียด เติมน้ำ2ถ้วยแก้ว คั้นเอาแต่น้ำ นำมาชโลมเส้นผมที่สระเสร็จแล้ว ทิ้งไว้ 15 นาที แล้วล้างออกให้หมด จะช่วยทั้งขจัดรังแค ทำให้เส้นผมดำเงางาม และแก้ปัญหาผมแตกปลายได้อีกด้วย